เรามาดูอาหารการกินสักนิดหนึ่งไหม
อ่า
ไปดูที่สมุทรปราการมันมีกรณีร้องเรียนซึ่งอันนี้ยืนยันหรือเปล่าอ่ะ เห็นว่าโอ้มันน่ากินนะ
สั่งอาหารผ่านแอปคือที่แรกดูภาพในแอปก่อน
คือขึ้นภาพนี้ก่อนไม่ได้มันต้องไปดูภาพที่เห็นในแอปแล้วมันน่ากิน
กระเพราหอยนางรมค่ะ
พี่ก็ไม่เคยกินนะ
บอกหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้มีไข่ดาวด้วยเห็นไหมคะ
โอ้โหนี่ทอดดีนะ
ใช่
ทอดไข่ดาวสุกกรอบแล้วไข่แดงยังไม่สุกแล้วดูหอยนางรมอวบๆ
อ้วนๆ
กะเพรามีไม่ต้องมาใส่อย่างอื่นเลยมีพริกมีกะเพรามีหอยนางรม
ค่ะ ร้านแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
แล้ว
ผู้ใช้ Facebook ท่านนี้บอกเห็นผ่านแอปมันน่ากินก็เลยกดสั่ง ปรากฏว่าสิ่งที่ได้มา
คือ
นี่เป็นแบบนี้ค่ะ บอกหอยเละไม่เป็นตัวแล้วก็มีกลิ่นเหม็นของไม่สดยังเสียอีกต่างหากแต่เอามาทำส่งให้ลูกค้า
ก็ตั้งคำถามว่าทำได้ยังไงเหรอ
ใช่คุณผู้ชมลองดูหาตัวหอยเจอไหมคะ นี่ค่ะเจ้าของโพสต์เนี่ยระบุว่าเป็นร้านแถวบางปลาสมุทรปราการนะคะ
เราไม่ต้องไปเอ่ยพิกัดชัดหวังว่าร้านจะต้องปรับแก้นำเสนอก็เพราะว่าอย่าไปทำ ท่านอาจจะเคราะห์ร้ายถูกเบิกประจานแบบนี้
ค่ะ
หอยนางรมเอาเฉพาะที่มันสดมันก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วนะน้องไบร์ท
ใช่
เพราะมันเป็นตัวกรองสารพิษในทะเลใช่ไหม
ค่ะ
คือมันมีความเสี่ยงอยู่แล้ว แล้วยิ่งเอาไม่สดนี่ตายรับประทานเข้าไปได้ไปโรงพยาบาลแน่
ค่ะ
เมนูอื่นปกติหมดครับ ยกเว้นตัวเนี้ยหอยนางรมมันไม่เหลือซากมันเป็นซากหมดเลยครับไม่เป็นตัวหอยพอผมเห็นเละปุ๊บผมดมก่อนเลยผมไม่ได้ทานเลยอ่ะเพราะมันเหม็นไปทั้งกล่องอะฮะตอนแรกเขาก็ไม่เชื่อฮะเขาบอกผัดแล้วมันหด ผมก็เลยบอกว่าถ้าหด มันไม่ใช่แบบนี้แล้วก็บอกว่าจะโอนเงินคืนผมก็เลยบอกไอ้เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาแต่เอาของเสียมาเสิร์ฟให้ลูกค้า ถ้าลูกค้าไม่รู้เป็นเด็กหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยกิน มันก็อันตรายอ่ะผมก็เลย add ไลน์จากเบอร์เขาอะครับ ส่งคลิปให้เขาดูว่าผมถ่ายมาเป็นแบบเนี้ยเขาก็ส่งกลับมาแค่ว่าเขาโอนเงินคืนมาให้แล้วนะ แล้วก็ขอโทษคำเดียวเฉพาะค่าหอยนางรมครับ60 บาทค่าไข่ดาวไม่ได้คืน
โอ้โหท่านผู้ชม หอยหดเหรอ มันไม่ได้นะ หอยนางรมมันไม่ได้หดแบบนี้ หอยอะไรก็ไม่ได้หดแบบนี้ น้องไบร์ท
ค่ะทีนี้หลังจากที่เป็นเรื่องขึ้นมาเนี่ยทางคุณขวัญชัยเจ้าของโพสต์เนี่ยยังไปจับสังเกตอีกนะคะคือหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป รูปที่เอามาใช้เนี่ยเหมือนกับรูปที่ก๊อปปี้มาจากที่อื่น
นี่คือปัญหา
แล้วร้านเอามาใช้
นี่
เห็นคุณขวัญชัยบอกให้ลองนับเม็ดพริกดูคือมันคล้ายกันมากเลย้
โอ
กับรูปจากอีกที่หนึ่ง
นั่นท่านผู้ชม
ค่ะ
คือผมเห็นอย่างนี้มันก็น่ากินใช่ไหม
ค่ะ